สวัสดีครับ ห้องเครื่องของ liverpool นี่แหละนะครับเป็น key สำคัญที่สุดเลยที่คล็อปเนี่ยจัดตัวให้มันเหมาะสมกับสภาพแต่ละเกมแต่ละเกมเกมหนักเบาลองดูได้ว่าถ้าเกมไหนนี่เจอคู่แข่งหินหินเนี่ย liverpool เนี่ยจะส่งตัวที่เล่นได้กระชับที่สุดในแดนกลางลงไป ตัวที่เล่นได้กระชับที่สุด ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ใช้มาตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็คือเฮนโดมิลเนอร์แล้วก็ไวจ์นาลดุม แต่ในซีซั่นนี้เนี่ย หลังจากที่ได้สองตัวผู้เล่นมาทั้งฟาบินโญ่แล้วก็เนบี้กีต้าเนี่ยที่จะมาลงมาเล่นในแดนกลาง ปรากฏว่าปัญหามันเกิด ตรงที่ทั้งคู่เนี่ย ไม่สามารถลงไปในระบบ สี่ สาม สาม ที่ liverpool เซตขึ้นมาได้ที่คล็อปเซตขึ้นมาได้ Gegenpressing ในระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยมันเล่นยากโดยเฉพาะแดนกลางเนี่ยมันจะต้องอ่านการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมอ่านการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ไปดูการเคลื่อนที่เนี่ยสังเกตเห็นว่าผู้เล่นของ liverpool เนี่ยจะยืนในตำแหน่งที่มันบังการจ่ายบอลของคู่ต่อสู้ และจังหวะเข้าบีบ ความสัมพันธ์ในการเคลื่อนที่มันก็ทำได้ดี ไอ้แบบนี้มันเล่นยากไง แล้วก็คุณไม่ใช่แค่ดูเทปแล้วคุณจะลงไปเล่นได้เลยคล็อป ก็เลยต้องปรับมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพื่อ ให้ผู้เล่นที่ซื้อมาใหม่เนี่ยได้มีโอกาสได้ลงสนามอย่างน้อยๆเนี่ยเล่นไม่ค่อยคลิกกับระบบ สี่ สาม สาม ก็ยังพอเล่นได้เพราะมีตัวประคอง ที่สำคัญก็คือให้เห็นจังหวะความเร็วในเกมที่พรีเมียร์ลีกเล่นแล้วก็การปะทะจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพราะก่อนหน้านี้เล่นในลีกที่มันไม่ได้มีการเข้าบอลที่ดุดันขนาดนี้นะครับ และก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้ของฟาบินโญ่ จากนั้นทางกองกลางที่เรามีใช้อยู่อย่างลาลาน่าเนี่ยก็เจ็บออดๆแอดๆกลับมาได้บ้างก็ลงได้ไม่เท่าไหร่ถ้าลงมาก็ยืนต่ำไม่ดี ตัวที่พอยืน holding ได้ก็มีเฮนโดมิลเนอร์ไวจ์นาลดุม แต่ตัวที่ยืนได้ดีที่สุดก็คือเฮนโดนะครับ ไวจ์นาลดุมเองเนี่ย จะเล่นเก็บกวาด ไปหรือไล่ไปไล่สูงเลยนะครับก็ไล่สูงได้ดีก็จริงแต่ ไวจ์นาลดุมเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าบอลจังหวะสุดท้ายที่ทีเด็ดทีขาดเนี่ยกลายเป็นว่า จะออกบอลช้าการเคลื่อนที่มันไม่เป็นอัตโนมัติ จังหวะเติม จังหวะสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือพอได้บอลหน้ากรอบเขตโทษ หรือจังหวะพาบอลโต้กลับ ไวจ์นาลดุมเนี่ยไม่สามารถใช้จังหวะเหล่านี้ ให้มันเกิดประโยชน์ได้ ทางมิลเนอร์เองเนี่ยทำในลักษณะอย่างนี้ได้ดีกว่า จังหวะการ เข้าไปแย่งบอล ก็สู้ไวจ์นาลดุมไม่ได้ ทางมิลเนอร์เนี่ย ถ้าเข้าบอลก็คือทีเด็ดทีขาดรู้เรื่องกันไปเลยไม่ถนัดที่จะบีบที่จะบัง ปรากฏว่า แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นในลักษณะที่แตกต่างกัน มิลเนอร์เนี่ยเล่นในพื้นที่สุดท้ายที่ดีกว่า แต่ถ้าเรามาดูในสามเกมหลังที่เฮนโดมาเล่น box to box แล้วก็เล่นไล่สูงแล้วก็ไปช่วยซาร่าเนี่ย เราก็เห็นว่า ทางเฮนโดเนี่ย เติมเต็มในส่วนที่ซาร่าทำไม่ได้ เฮนโด เร็วพลังงานเยอะแล้วก็ passion สุดขีดและเป็นคนที่ยอมวิ่งแบบไม่มีบอลโดยที่ไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นจริงๆทั้งสามตัวเนี่ยพร้อมที่ทำอย่างนั้นแหละ นะครับแต่เฮนโดเนี่ยมีอะไรที่มากกว่านั้น การที่ยืน holding เนี่ยมันถูกบีบให้ ไม่เก็บบอลนานแล้วก็ต้องพยายามหาช่องออกบอลไปให้ได้แล้วก็พยายามจ่ายบอลไม่เสี่ยงพอไปเล่น box to box จากมิติที่มองจากแนวลึกเนี่ยเฮนโดเนี่ยเห็นภาพ การเคลื่อนที่ของเพื่อนเนี่ยมากมายเลยก็รู้ว่า box to box มันต้องวิ่งยังไง ในใจคิดกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเฮ้ยทำไมไม่วิ่งแบบนี้วะ พอตัวเองได้ไปคุยกับคล็อป ก็ได้มีโอกาสเคลื่อนที่เข้าไป เล่นในตำแหน่ง box to box แล้วก็ทำผลงานได้โดดเด่นมากใน สองสาม เกมหลังเนี่ยเฮนโดเนี่ย ผลงานเนี่ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งเลย เป็น box to box ที่สมดุลด้วย ได้ทั้งรุกและรับนะครับ รุก ซาร่าบอดขวาถ้าจำเป็นต้องเปิดขวาแต่ซาร่าเนี่ยขึ้นเกมไปได้แล้ว ถ้าไม่มีตัวที่ขึ้นไปช่วยที่มันทันเวลาไวนาดุมขึ้นไม่ทัน ก็ต้องเป็นคนที่วิ่งตามทัน มิลเนอร์เองเนี่ยเข้าไปถึงบอล หลายครั้งมิลเนอร์เองเนี่ยก็ยังช้าในการที่จะเลือกจังหวะ เปิดคุณภาพการเปิดบอลไม่สงสัย แต่การเคลื่อนที่ของ เฮนโดเนี่ย มันไม่ค่อยเหลื่อมเวลากับซาร่ามากซาร่ามันเร็วมากนะครับคนอื่นมักจะเล่นไม่ทันแล้วก็จังหวะการเคลื่อนที่เนี่ย ถ้าเราเห็นการเคลื่อนที่ของมิลเนอร์เราจะรู้ว่ามิลเนอร์เนี่ยเวลาขึ้นเติมขึ้นไปเสริมเนี่ย มักจะขึ้นเติมไปในลักษณะชิดเส้น แต่เฮนโดเนี่ยขึ้นในลักษณะชิดเส้นก็ได้ทะลุ เข้า กรอบเขตโทษก็ได้ มัน คือความแตกต่างที่ ทั้งสองตัวไม่มีทั้งไวนาดุมแล้วก็มิลเนอร์นะครับ ดังนั้นพอเฮนโดมาเล่น box to box ก็กลายเป็นยกระดับเกมขึ้นมาเพราะปกติคู่ต่อสู้เนี่ยจะลุมสองลุมสามกับซาร่า กลายเป็นว่า มีตัวดึงความสนใจถ้าเข้ามาลุมซาร่าเฮนโดก็หลุด แล้วซาร่าเนี่ย ในเรื่องการไหลบอลง่ายๆเนี่ย ถ้ามีคนวิ่งช่องดีๆเนี่ยซาร่าก็ออกบอลให้ได้ พอ เฮนโดเนี่ยเคลื่อนที่แบบนี้นะครับซาร่าก็มีตัวเลือกง่ายเลย และ มันมี option เสริมอีก พอวิ่งไปแล้วเนี่ยถ้าซาร่าเปลี่ยนใจ ที่จะเก็บบอลไว้เล่นเอง มันก็เหลือคู่ต่อสู้แค่ตัวเดียวกลายเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับจากที่ลุมสองลุมสามกลายเป็นหายหมดนะครับ ถ้าจังหวะจำเป็นต้องเปิด พาบอลเข้าไปแล้วก็ยังทิ้งบอลไปที่ว่างริมเส้นได้เพราะรู้อยู่แล้วว่าเฮนโดเนี่ยพร้อมจะไปถึงบอลจังหวะนั้น เราก็จะเห็นว่าเทรนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมสูงไปสุดเส้นอีกทีละ เห็นชัดเจนเลยว่าเทรนต์เนี่ย ไม่ต้องขึ้นไปสูงมากเหมือนก่อนหน้านี้ แต่ ถ้าบางจังหวะที่ต้องการที่จะเจอเล่นแบบ สามสาม ก็คือคู่ต่อสู้ ชิดโมสองตัวแล้วก็มีตัวซ้อนตัวตัวที่มาคอยเก็บจังหวะอีก ก็อาจจะมีการเติมทั้งสามตัวเลยก็ได้ แต่สลับกันเคลื่อนที่คนที่วิ่งได้ฉลาดแบบเฮนโดเนี่ย ก็ได้เปรียบมันทำให้ทั้ง ทาง เจ้าหนูเทรนต์แล้วก็ซาร่าเนี่ย มี option เลือกมากมายเลยเราจะเห็นว่าเทรนต์เนี่ยมีเวลาอยู่กับลูกบอลมีเวลาคิดมีเวลามองเป้าเยอะเกมล่าสุดเนี่ยจ่ายบอลพลาดน้อยนะครับ ส่วนลาลาน่าเองเนี่ยเรายังหวังอะไรกับลาลาน่าไม่ได้แต่ลาลาน่ามีประโยชน์ในเกมที่เราต้องการกองกลางที่เข้าไปบีบเข้าไป pressing ในด่านแรกนะครับคือเข้าไป pressing คู่ต่อสู้ที่จะขึ้นบอลจากแนวรับขึ้นมาเนี่ยลาลาน่าเนี่ยเข้าไป pressing แบบนี้ได้ดีมันเร่งคู่ต่อสู้จนกระทั่งไม่มีเวลาเล็งเป้าแล้วก็ลาลาน่าเนี่ยเวลาได้บอลเนี่ย คิดและทำอะไรต่อเนี่ยได้เร็วนะครับแต่พลังงานและความแข็งแกร่งมันสู้ เฮนโดไม่ได้ ส่วนที่เหลือเนี่ยเนบี้กีต้าเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นมา ขึ้นมาเป็นตัวหลักแต่ ความแน่นเนียนเนี่ย มันยังไม่เท่ากับสามตัวแรกก็คือเฮนโดมิลเนอร์ไวดันดุม ทาง ฟาบิโยเองตอนนี้โอเคแล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งใน option ที่จะถูกเลือกสามารถใส่ลงไปในเกมแบบไหนก็ได้ มันทำให้แดนกลางเราเนี่ย rotation ได้ ไม่จำเป็นต้องมาทนหงุดหงิดกับไวนาดุมที่พอได้บอลในพื้นที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเงอะงะดึงจนเพื่อนเสียจังหวะหมด เฮนโดเนี่ย จะออกบอลในจังหวะที่ เพื่อนเนี่ยจังหวะจะเติมมาแล้วก็จ่ายบอลเนี่ยเข้าไปรอแล้ว พอเพื่อนวิ่งมาก็ไม่ต้องชะลอแต่ถ้าเป็นดูไวนาดุมเล่นย้อนก็ไปดูได้นะครับ เพื่อนออกตัวแล้วไวนาดุมก็ดึงบอลไว้ มันก็เสียจังหวะ แต่ไวนาดุมดีตรงที่เวลาไล่เนี่ย ไล่เหมือนบาบ้านะไล่ก็คือไล่ถึงตลอดไล่จนกระทั่ง ทันนะครับมันทำให้คู่ต่อสู้ถูกต้อนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งแล้วก็ตัวที่เหลือก็แอบมาตัด เราจะเห็นการ pressing ของ liverpool เนี่ย มันมีประสิทธิภาพเพราะมันมีตัวไล่ที่ดี ตัวไล่ที่ดีไม่ว่า เฮนโดไม่ว่าไวนาดุมไม่ว่ามิลเนอร์เนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยไล่ได้ดีทุกตัวนะครับแต่ตัวที่แทรกตัวเข้าไปแย่งบอลไปบังบอลไปเก็บบอลในจังหวะที่คู่ต่อสู้กำลังกำลังครองบอลอยู่ ตัวที่แทรกตัวเข้าไปเล่นแบบนี้ได้เนี่ย มันก็มีไวนาดุมแหละที่เล่นได้เนียนที่สุด มิลเนอร์เนี่ยดูดีดูเล่นได้หลากหลายหลายตำแหน่งแต่การเล่นบอลในแดนกลางของมิลเนอร์เนี่ยผมมองว่าโฉงฉางไปนิดนึงนะครับมันไม่เนียนๆสักเท่าไหร่ บางครั้งมันเข้าปะทะโดยไม่จำเป็นหรือถูกปะทะโดยไม่จำเป็นเพราะความกล้าความดุเดือดของมิลเนอร์เอง สรุปภาพโดยรวมแดนกลางแล้วเนี่ยแดนกลางแล้วเนี่ย กำลังพัฒนาขึ้นมามีตัวเลือกเยอะนะครับเนบี้กีต้า ก็ดีขึ้นมาเห็นชัดเจน สองสาม เกมหลังเนี่ยเกมล่าสุดถูกเปลี่ยนออกก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีแต่มันไม่กระชับในแดนกลางก็เลยเอาไวนาดุมลงมาแทน ส่วนออกซ์เนี่ยก็เริ่มลงสนามไปเล่นกับ ยู ยี่สิบสาม ถ้ามองคุณสมบัติพิเศษก็ต้องบอกว่าเฮนโดเนี่ยดู perfect ที่สุดแล้วในตำแหน่ง box to box เพราะเล่นได้สมดุลทั้งรุกและรับและเคลื่อนที่ ทำให้โมซาร่าก็เล่นง่ายทั้งเทรนต์ก็เล่นง่าย ในแง่เกมรับเทรนต์ก็เล่นง่ายเทรนต์ก็ไม่ถูกกดดันเยอะเพราะเฮนโดรับผิดชอบพื้นที่ฝั่งเดียวกัน เฮนโดเป็นคนที่วิ่งแบบไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย พลังงานเยอะ passion เยอะ วินัยสูง ทำให้ liverpool เนี่ยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงสุดท้ายนะครับก่อนถึง สิบสอง พฤษภา หรืออาจจะลากยาวไปจนกระทั่งถึงหนึ่งมิถุนาเลยก็ได้นะครับที่จะเป็นนัดชิงใน ยู ซี แอล อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย key สำคัญเนี่ย มันอาจจะเกิดอยู่ที่เฮนโดก็ได้เพราะรูปร่างก็ได้ speed ก็ได้พลังงานก็เหลือเฟือเรื่องใจไม่ต้องห่วงนะครับ และการเปิดบอล ดีทั้งบอลสั้นบอลยาวเรายี้ยี้เรื่องจบสกอร์เนี่ย ถ้าเคลื่อนที่ไปในจังหวะที่เหมาะสมแล้วบอลเพื่อไหลมาได้ดีเนี่ยเฮนโดก็จบสกอร์ใช้ได้มีโอกาสยิงเยอะขึ้นแต่ให้แต่งบอลแล้วก็เล็งเล็งเล็งแล้วก็กดตู้มเลยจากนอกกรอบมันอาจจะไม่ใช่ของถนัด แต่ถ้าให้เล่นแบบนี้นะครับการไปเล่น holding เนี่ยเพิ่ม vision ในการมองเกมเพิ่มการตัดสินใจเฮนโดก่อนหน้านี้เนี่ยยังดิบๆในส่วนนี้อยู่ มีความเร็วพลังงานดีแต่จังหวะที่จะเติมที่เหมาะสมพอดีพอดีหรือจังหวะที่จะลงมาช่วยใน ระดับที่รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องเล่นยังไงเนี่ย ตอนนี้เฮนโดอยู่ในระดับนั้นแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วฟอร์มของเฮนโดตอนนี้ฟอร์มของเฮนโดในสายตาผมผมว่าเฮนโดที่เห็นในสามเกมหลังเนี่ยดีกว่าปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นี่แหละครับนี่คือเฮนโดรุ่นอัพเฟิร์มแวร์แล้วครับสวัสดีครับ